สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงค่ะของชาวราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ เราจะมาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณชาวราศีเมถุนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมตัวตั้งรับไว้ก่อนหากมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ หรือ ไว้เป็นแนวทางในเรื่องของการ ดำเนินชีวิตระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ <coughs> โอเค เราจะเริ่มจากคนที่มีคู่ก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยคนคบคนคุย แล้วก็ตามมาด้วยสุดท้ายคนโสดนั่นเองค่ะ มาดูพลังงานความรักของคุณกันก่อนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ Channel ของอาจารย์แพทเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณท่านที่เป็นสมาชิกที่ฟังกันอยู่เป็นประจำนะคะ การดูแบบนี้เป็น general reading อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าอยากดูแบบตรงๆเลยก็รบกวนให้แอดไลน์มาคุยกันนะคะ ตรง description จันแพทจะลงไว้ให้ อันนี้ชาวราศีเมถุนมาดูพลังงานความรักของคุณกันนะคะ พลังงานออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าเบื่อหน่ายหรือเหนื่อยหน่ายใจกับ เรื่องราวของความรักเสียเหลือเกินนะคะ มันมีเรื่องราวบางเรื่องที่แบบว่าคุณรู้สึกสับสน รู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่เข้าอกเข้าใจคนรักนะคะ ในหลายต่อหลายเรื่อง ในหลายต่อหลายอย่างที่เขาทำ คุณวาดหวังว่าความรักเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะมันจะ กลับมาสดใส มันยังกลับมา มีความสุขได้อย่างเดิม แต่ดูเหมือนว่าพลังงานคุณโชว์ออกมาว่า คุณยังรู้สึกเศร้าใจ รู้สึกขาดแคลนความรักความอบอุ่น ใครคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้แบบเปิดเผยความรู้สึกกับคุณแบบตรงไปตรงมาก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะรักกันแต่ก็ไม่ได้สื่อสารกันสักเท่าไหร่ นะคะ พลังงานของเขาโชว์ออกมาว่าเขาเอาใจไปโฟกัสอยู่กับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ และก็บางเรื่องบางราวที่เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจนะคะ หรือเป็นลักษณะในเรื่องของ ใครคนหนึ่งหรือความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่วนเวียนกลับเข้ามานะคะ หาเขาในขณะนี้ ใจเขาไปโฟกัสกับเรื่องนั้นอยู่นะคะ ในพีเรียดนี้เขาก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า คนรักของคุณไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าที่ควรนะคะ แต่จริงๆแล้วความผูกพันมันยังคงมีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ ช่วงเวลานี้มันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่โผล่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของเพื่อนเก่าคนเก่าๆของเขาที่แบบว่าโผล่เข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวสิ่งที่มีอยู่หรือความรักที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดความไม่ยุติธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ อันนี้เป็นพลังงานที่โชว์ออกมาณขณะนี้นะคะ เรามาดูซิว่า แนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวมีคู่เนี่ยมันจะเป็นเช่นไรในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณ ในสถานะคนที่มีคู่นะคะ ใบแรกออกมาเป็น10เหรียญค่ะ Devil Six of Pentacles และ ราชาถือถ้วยนะคะ Four of Cups ค่ะ เรื่องราวของคุณนี่นะ มันน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของความต้องการบางอย่างที่มันไม่เท่าเทียมกัน นะคะ แล้ว คุณสองคนนี่ก็ออกจะในแนวนิ่งๆ ไม่ค่อยสื่อสารความรู้สึกภายในใจให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องการนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย พลังงานมันโชว์ออกมาว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะมีบางคนแหละที่ทำไม่คุณก็แฟนคุณนี่แหละมันจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าน้อยอกน้อยใจนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราคาดหวังอยากจะได้ความรักความเอาใจใส่กับคู่ของเรานะคะ แต่สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันเหมือนเป็นการให้แบบที่ ไม่เต็มที่นัก นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมี ความต้องการที่มากกว่านั้นนะคะ อยู่ภายใน เพียงแต่ อาจจะไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยสื่อสารกันออกมาเป็นคำพูดคำจาสักเท่าไหร่ อยากจะให้มีการกระทำตามอย่างที่เราต้องการ แต่ปรากฏว่าใครคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำตามอย่างที่คุณต้องการสักเท่าไหร่ มันก็เลยเกิดสภาวะของ สี่ถ้วยเข้ามานะคะ คือความรู้สึกน้อยอกน้อยใจไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองวาดหวังเอาไว้นะคะ มาดูซิ ไพ่ Romance Angel จะมาบอกอะไรต่อ สำหรับคุณชาวราศีมิถุนนะคะในเดือนกรกฎาคม Let go of control issue. You deserve love. To love. Pay attention to the red flags นะคะ ไพ่ Romance Angel เนี่ยมาบอกว่า ขอให้คุณเนี่ยนะคะ ใส่ใจกับสัญญาณเตือนต่างๆที่มันเข้ามา ความเปลี่ยนแปลงต่างๆหรืออะไรต่างๆที่ใครคนนั้นของคุณเนี่ยแสดงออกนะคะอาจารย์แพทย์มีความรู้สึกว่าเขาอยู่ในสภาวะที่เขาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อให้ความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้นกับคุณด้วย ถ้ามีอะไรเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆที่เข้ามานะคะแต่มองแล้วเขาจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะแล้วก็จะสามารถที่จะควบคุมเหตุการณ์ต่างๆให้เป็นไปอย่างธรรมชาติได้ดีนะคะเพราะว่าเขายังมีความรู้สึกว่าคุณสำคัญกว่า คุณ you deserve love คุณสมควรที่จะได้รับความรักมากกว่าเพราะว่าคุณก็คือความรักที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นขอให้คุณไว้ใจคนรักของคุณนะคะขอให้คุณไว้ใจคนรักของคุณว่าเขาเนี่ยจะจัดการกับปัญหาทุกอย่างได้ให้มันผ่านพ้นไปนะคะเพราะมองดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้สึกว่ายังอยากให้ความยุติธรรมกับคุณอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่แต่บทสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะยังมีความรักที่ดีให้ต่อกันอยู่เพียงแค่คุณอาจจะน้อยอกน้อยใจไปบ้างแต่ไพ่ Romance Angel มา confirm แล้วว่ายังไงก็แล้วแต่คุณก็สมควรที่จะได้รับความรักเพราะคุณเป็นความรักที่แท้จริงนั่นเองค่ะ โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สันแพทต้องลาแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ part คนคบคนคุยต่อนะคะ บ๊ายบาย ค่ะเรามาถึง part ของคนคบและคนคุยนะคะความสัมพันธ์ทั้งชัดเจนและไม่ชัดเจนชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมนี้พลังงานความรักของคุณออกมาเป็นเช่นไรนะคะ Page of Cups Ace of Swords Six of Pentacles The Tower Five of Cups นะคะ มีความรู้สึกว่า คุณ น่าจะเป็นคนที่เริ่มต้นทำอะไรแต่เพียงผู้เดียวนะคะเริ่มต้นใส่ใจความรู้สึกของเขานะคะเริ่มต้นทักก่อนคุยก่อนแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะแต่ไอสิ่งที่คุณได้กลับมาบางครั้งก็คือความนิ่งเฉยบ้างนะคะอ่านแล้วตอบไม่ตอบอะไรประมาณนั้นนะคะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเกิดเหมือนกับคุณ ต้องเป็นฝ่าย ขอทานความรัก ประมาณนั้นก็ได้เรียกได้ว่าขอความรักขอความเห็นใจจากใครอีกคนนึงอะไรประมาณนี้นะคะจนคุณมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะเฟลอะเฟลกับสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยคุณมีความรักเต็มเปี่ยมที่จะไปมอบให้กับใครคนนั้นของคุณแต่ด้วยความที่สิ่งที่คุณให้ไปเนี่ย มันเป็นอะไรที่เหมือนกับยังไม่ได้รับการตอบกลับมาอย่างเต็มที่อ่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึก เครียดรู้สึกเศร้านะแล้วก็เสียความรู้สึกอย่างมากเลยนะแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะมองว่า มันเป็นการให้และการรับที่มันไม่ สอดคล้องกันคุณมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเศร้าไปหน่อยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรามาดูซิพลังงานของคนที่คุณคบอยู่ที่คุณคุยอยู่เขาเป็นเช่นไรมันถึงทำให้คุณรู้สึกเศร้าได้ถึงขนาดนี้ The Moon นะคะ Wheel of Fortune Justice Page of Swords Judgment ค่ะ อาจารย์แพทย์มองว่านะคะเขาก็ค่อนข้างจะมีความกดดันมีความเครียดอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆของเขาที่มันยัง คาราคาซังอยู่นะคะมันยังจะอยู่ในขั้นตอนหรืออาจจะอยู่ในกระบวนการที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะแล้วมันทำให้เขามีความรู้สึกว่า จะเริ่มต้นใหม่ก็ลำบาก จะกลับไปสานต่อรักเก่าก็ลำบากอีกเช่นกันมันอยู่ในระหว่างทางที่เขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้แต่ ดูแล้วก็คือเขาพยายามที่จะ จัดการนะพยายามที่จะจัดการกับปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่มาเนิ่นนานแล้วใครบางคนหนึ่งที่เป็นคนเก่าที่มีอิทธิพลกับเขาเนี่ยมันวนเวียนกลับเข้ามามันทำให้เขาต้องเครียดต้องคิดเขาก็เลยเป็นสถานะของ The Moon อยู่นะขณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งในความสัมพันธ์ที่เขามีให้กับคุณเนี่ยมันก็อาจจะไม่เต็มที่นักในการที่จะสานต่อหรือจะทำให้มันเติบโตไปได้เพราะด้วยความที่เหมือนกับว่ารักเก่าของเขารีเทิร์นกลับมาแล้วมาสร้างปัญหาให้กับเขาอยู่ณขณะนี้แล้วเขาพยายามที่จะตัดสินใจที่จะ เด็ดขาดจะจัดการอะไรให้มันถูกต้องบางคนหรือบางรายก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เรื่องอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการ ดำเนินการหย่าหรืออะไรต่างๆนานาก็อาจเป็นได้แต่มันยังไม่จบยังไม่สิ้นซากมันก็เลยเกิดความเครียดความกดดันนะคะและอีกอย่างหนึ่งตัวคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นฝ่ายให้เขาแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วเขาเป็นฝ่ายรับ ซึ่งเขาไม่มีอะไรตอบกลับมาหาคุณเลยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเสียใจยิ่งกว่า นะคะแต่ก็อยากจะบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นการกดดันในแง่ของการงานและความกดดันในแง่ของความรักเก่าๆของเขาเนี่ยมันทำให้เขาช่วงนี้นะคะมีความเครียดสะสมอยู่มากมันไม่มีอารมณ์แห่งความพิศวาสมันไม่มีอารมณ์แห่งความโรแมนติกที่มันจะเกิดขึ้นได้เลยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าเกิดว่าพลังงานของคุณและเขาเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ต่างๆมันจะคลี่คลายไหมจะดีขึ้นไหมในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เจวิลค่ะ Five of Swords นะคะ Four of Swords Six of Pentacles Ace of Pentacles จะแพทย์มองว่านะคะว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าความต้องการบางอย่างเนี่ยมันต้องใครบางคนต้องมีความต้องการที่เยอะนะคะส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการที่จะ มีอำนาจเหนือกว่าอีกคนหนึ่งนะคะ มีอำนาจในที่นี้ก็คือว่าเป็นคนกำหัวใจของอีกคนหนึ่งไว้ได้ จะทำยังไงเขาก็ไม่ไปไหนจะทำยังไงเขาก็ไม่ห่างหายไปจากเรานะในสถานการณ์มันโชว์มาว่าเขาอ่ะจะ นิ่งเฉยไปกับคุณเหมือนต่างฝ่ายต่างจะแบบนิ่งต่อกันจะไม่มีการพูดคุยหรือ take action อะไรนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันอยากจะให้วันเวลา ผ่านพ้นไปและให้ปัญหามันคลี่คลายมากกว่าเขาอยากจะ ให้ปัญหามันคลี่คลายตัวอยากจะใช้วันเวลาให้มันเนิ่นนานแล้วนะคะแล้วก็เรื่องราวความยุ่งยากวุ่นวาย เรื่องของเขาเนี่ยมันจะได้ลดน้อยลงไปนะคะณตอนนี้บทสรุปโดยรวมแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนกับคุณได้เลยแล้วเขาก็เลยหันหน้าไปโฟกัสกับเรื่องของการงานอย่างเดียวโดยที่ไม่ปรับความเข้าใจหรือไม่พูดไม่บอกกล่าวอะไรให้คุณรู้สึกหรือรู้ตัวนะคะเลือกที่จะนิ่งเงียบมากกว่าคู่ของคุณนะคะคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยนะคะเพราะมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าความต้องการของเขาเขาอยากที่จะแบบว่าคาเรื่องไว้อย่างเงี้ยยังที่จะไม่ให้ความชัดเจนยังไม่ให้ความกระจ่างอะไรทั้งนั้นเพราะมีความรู้สึกว่าอยากจะยึดความสัมพันธ์นี้ไว้อยากจะเป็นคนที่ได้เปรียบในความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะนิ่งโดยที่ไม่เอ่ยไม่บอกนะคะทั้งคุณแล้วก็ทั้งของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คนเก่าของเขาไม่ตัดสินใจที่จะเลือกอะไรทั้งนั้นนะคะเพียงแต่รอเวลาให้ ให้เขาเรียกว่าให้โอกาสและวาสนาอันดีเนี่ยมันกลับคืนมาหาเขา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการแช่แข็งความสัมพันธ์เรียกได้ว่าอย่างนั้นนะคะ ไม่มีการ take action อะไรกับคุณ หรือกับคนเก่าของเขานั่นเอง แล้วเขาก็เอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ไม่สนใจความรู้สึกของใครคนเก่าของเขาด้วยอันนี้เป็นพลังงานที่เขาโชว์ออกมา มันเป็นลักษณะของความต้องการของเดวิลนั่นเอง อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ เห็นแก่อารมณ์และความต้องการของตัวเองนะคะ แล้วก็จะไม่พูดกับใครให้มันเด็ดขาดว่าอยากจะเลือกเส้นทางไหน อยากจะเลือกคนไหน เพราะมีความรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้ ในเมื่อยังเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก เอาใจไปโฟกัสเรื่องงานอะไรประมาณนั้น นี่คือความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ Calling in your soulmate นะคะ และ Finance and career, finances and career. Love yourself first. Heart to heart conversation นะคะไพ่ Romance Angel มาบอกว่านะคะ คนคนนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็น คู่ของคุณได้ไหม มันก็พอจะเรียกได้อยู่นะ แต่ว่ามันเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าคุณต้องปล่อยเขาไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวของตัวเขาก่อนนะคะ สาเหตุที่เขายังไม่สามารถเคลียร์กับความรักเก่าเขาได้ อีกสาเหตุหนึ่งมันน่าจะมาจากในเรื่องของการเงินและเรื่องของ ความมั่นคงทางอาชีพและการงานของเขาด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้คุณเนี่ยรักตัวเองให้มากๆ love yourself first นะคะ แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากับเขา โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดราม่าใส่ หรือไม่จำเป็นที่จะต้องไป ตัดพ้อต่อว่าอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้เขาเนี่ยจัดการ เพราะเขาอาจจะมีความเครียดความกดดันในบางเรื่องบางราวที่เขาไม่สามารถที่จะตอบคุณได้หรือบอกคุณได้ นะคะ ถ้าเกิดว่าใครบางคนที่จะอยู่ในขั้นตอนการหย่าแน่นอนแหละมันจะต้องกระเทือนถึงการเงินและก็กระเทือนถึงเรื่องของการทำงานของเขา เพราะในเรื่องของการเงินการทำงานบางคนอาจจะต้องลดทอนลงไปในกรณีที่ใครคนนั้นของคุณเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ ถ้าเกิดในเรื่องของการหย่าขาดกันมันก็อาจจะกระเทือนในเรื่องของการเงินเขาไปบ้าง เขาถึงพยายามที่จะประคองไว้โดยที่ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะไม่อยากจะสูญเสียความมั่นคงหรือสูญเสียในเรื่องของพลังอำนาจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและอาชีพของเขาลงไปนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ขอให้คุณรักตัวเองไว้ก่อนนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจากับเขาแล้วค่อยๆดูความเป็นไปได้ในอนาคตซิว่ามันมีแนวทางที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้กระชับแล้วก็แน่นแฟ้นเกิดขึ้นไหมแต่ถ้ามันไม่มีแนวโน้มที่ดีเกิดขึ้นกับคุณเลยก็ขอให้คุณกลับไปรักตัวเอง กลับไปอยู่ในที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ลอง คิดทบทวนให้ดีว่าควรจะไปต่อดีหรือควรที่จะ หยุดกับความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้โดยที่คุณไม่สามารถที่จะมองหาอนาคตได้ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าเป็น soulmate แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า soulmate นั้นจะได้อยู่ด้วยกันอย่างแท้จริงหรือไม่นะคะเพราะเนื่องด้วยกรรมปัจจุบันมันอาจจะตัดรอนจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะ อยู่กันได้รักกันได้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถที่จะครองคู่อยู่กันได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันมีหลายเคสหลายกรณีที่เป็น soulmate แต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพียงแค่รู้สึกรักกันและก็ไม่มีวันลืมกันมันเป็นวิบากกรรมในด้านของความรักอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วโดยรวมนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยสังเกตและก็ ดูเอาในเรื่องสัญญาณเตือนต่างๆที่เขาพยายามส่งทรายส่งอะไรมาหาคุณถ้าเกิดว่ามันยังมีความรักหลงเหลืออยู่เขาจะต้องจัดการให้คุณเป็นที่หนึ่งให้ได้แต่ถ้ายังไม่ใช่ความรักที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วเขารักตัวเองมากกว่ารักอนาคตรักเรื่องการงานมากกว่าคุณต้องหันกลับไปรักตัวเองเหมือนกับที่เขารักตัวเองเช่นกันนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่สำหรับคนคบคนคุยสำหรับคลิปนี้จันแพทต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะเรามาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ เรามาดูว่าความรักของคนโสดในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ Page of Wands ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะเด็กถือไม้เท้า ตามมาด้วยไพ่เจดค่ะ Six of Wands Two of Pentacles และ Seven of Pentacles คนโสด เหมือน ตอนนี้เนี่ย ในใจคุณเนี่ยมันเหมือนกับ อยู่ในเกณฑ์ของการ ตายจากในด้านของความรัก <laughs> ไม่คิดถึงเรื่องของความรักนะคะใช้ชีวิตไปวันๆอะไรประมาณนั้นนะคะโฟกัสในเรื่องของการเงิน การทำมาหากินการจะทำยังไงก็แล้วแต่ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงขึ้นอะไรประมาณนี้คุณโฟกัสกับเรื่องนี้นะคะแต่ว่าในเดือนนี้มันก็มีคนเข้ามา เข้ามาเขาเรียกว่า contact คุณนะ อาจจะเป็นลักษณะของการ contact กันด้วยเรื่องของหน้าที่การงานใครคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลไม่ใช่คนที่อยู่ในละแวกใกล้ๆที่ ใกล้ชิดกับชีวิตของคุณเท่าไหร่นะนะคะใครคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลนะคะมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในที่นี้ก็คือมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกถูกชะตากับคุณนะคะกับคนโสดชาวราศีเมถุนซึ่งคุณเนี่ยใจคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเลยในพีเรียดเนี่ยคุณไปโฟกัสเรื่องของการเงินมากกว่าแต่ใครคนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาในลักษณะของ คนที่เขาเรียกว่าเจอปุ๊บมีความรู้สึกถูกชะตาปั๊บอะไรประมาณนั้นความรู้สึกในด้านของความรักมีเข้ามานะคะมีเกณฑ์ที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะสานต่อนะคะเพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเนี่ยช่างเป็นคนที่เขาคุ้นเคยเสียเหลือเกินนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องรอดูต่อไปค่ะเพราะดูแล้วคุณยังไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะชาวราศีเมถุน เพราะใจคุณไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินซะนี่นะคะ คุณก็ยังไม่ได้มีพลังอะไรในด้านของการ ที่อยากจะ มีเรื่องราวโรแมนติกสดใสแบบ ความรักสักเท่าไหร่ มาดูซิแนวโน้มเป็นอย่างไร9ดาบค่ะ High Priestess Six of Wands Ace of Pentacles The Fool ค่ะนะคะคุณให้ความสำคัญแบบเพื่อน คนกับคนใหม่ที่เข้ามาหรือกับใครที่เข้ามาเนี่ยนะคะ คุณระแวงคุณคลางแคลงใจไว้ก่อนคุณตั้งป้อมไว้ก่อนว่าเขาจะมาไม้ไหน แต่คุณก็จะรักษาสถานการณ์แบบเพื่อนนะคะมีเกณฑ์การพูดคุยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่คุณก็จะไม่เอาใจลงไปเล่นด้วยจะไม่เอาใจไปโฟกัสด้วยเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้อยากที่จะ โฟกัสกับเรื่องของความรัก ให้มากมายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณจะต้องทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันมีเงินเข้ามาถ้าใครคนนั้นเข้ามาแล้วมาเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุยคอเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรประมาณนี้คุณก็จะคุยด้วยคุณก็จะมีความรู้สึกว่าอันนี้มันมีประเด็นที่น่าคุยด้วยแต่ถ้าเกิดมาคุยกันเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรที่มันแบบว่านอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยมองแล้วคุณน่าจะปิดกั้นตัวเองนะคะแล้วก็จะไม่เปิดใจเพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่ดีในแง่ของความรักสักเท่าไหร่และใครที่เข้ามาเนี่ยพลังงานก็ไม่ได้โชว์มาในด้านของความรักอย่างตรงประเด็นในเบื้องต้นแต่มันเป็นความรู้สึกภายในใจที่หลังจากพูดคุยกันแล้วเกิดความรู้สึกดี ตามมาเท่านั้นเอง นะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ได้เล่นด้วยสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับเขาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ในการที่เขาเข้ามาคุยด้วยหรือในการที่เขาเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเพราะคุณมีความรู้สึกว่า ให้ขีดเส้นเขาไว้ขีดเส้นเขาไว้ให้อยู่ในระดับของเพื่อนและคนรู้จักกันอยู่ประมาณนั้นเองนะคะอันนี้พลังงานของไพ่บอกออกมาเป็นเช่นนี้นะคะ ไพ่ Romance Angel จะมาบอกอะไรอีกหรือเปล่า Express your love เขาบอกให้คุณแสดงออกในด้านของความรักหน่อยถ้าคุณอยากจะมีความรัก Is it safe for you to love? มันเป็นเรื่องที่ปลอดภัยสำหรับคุณที่จะรัก Open your heart to give and receive the highest energy of all นะคะให้เปิดใจค่ะ ให้เปิดใจให้แล้วก็รับ ในพลังงานที่มันสูงไว้ ของคุณทั้งคู่ทั้งหมด เขาบอกมาแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ จะทำให้ ปลอดภัยสำหรับในเรื่องของความรักของคุณ This could be the one. Trust นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าการแสดงออกในเรื่องของความรักมากขึ้นมันก็จะทำให้คุณเนี่ย มันอาจจะเป็นการปลอดภัยสำหรับคุณในการที่จะรักใครนะคะเพราะใครคนนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ใช่ก็ได้นะคะขอให้คุณเชื่อใจเขาเพราะว่าใน เหตุการณ์นี้บางทีมันก็ต้องเรียกได้ว่าต้องอาศัยศรัทธาของคุณถ้าเกิดว่าอยากจะมีความรักนะคะ ไพ่ Romance Angel จะเป็นลักษณะของการมาพูดถึงพลังงานของความรักไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะถ้าของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะดูจากพลังงานของไพ่ที่โชว์ออกมาเนี่ยอาจารย์แพทย์มองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามีใจให้กับคุณชาวราศีเมถุนไม่น้อยแต่ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะคุณไปโฟกัสเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ตรงนี้อาจจะมาบอกของ ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ที่ต้องให้แสดงออกในด้านของความรักเยอะๆนะคะแล้วก็ เขาก็คิดว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะก็อยากให้คุณเชื่อใจเขา เชื่อใจเขาในการที่แสดงออกในด้านของความรัก ถ้าเกิดว่าคุณ in love กับเขานะ แต่ถ้าไม่ in love กับเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้จบกันแค่เป็นความเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ความรักฉันเพื่อนก็ยังคงอยู่ ความรักความเชื่อใจก็ยังคงอยู่ โดยที่ไม่ต้องสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นความรักฉันชู้สาว เราก็มีความรักในแง่ของการมีมิตรภาพที่ดีให้ต่อกันได้นั่นเองนะคะสำหรับคนโสดสรุปแล้วนะคะว่าใน period นี้มีคนเข้ามาจริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเข้ามาแล้วคุณจะชอบและคุณจะเปิดโอกาสรับ เพราะใจคุณยังปิดกั้นอยู่แล้วใจคุณก็ยังไปโฟกัสเรื่องของการหาเงินอยู่นั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็รอดูเดือนหน้าว่าเดือนหน้าจะมีข่าวดีๆหรือมีใครที่ตรงใจเข้ามาอีกหรือไม่ละกันนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดี